สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับหม้อน้ำสร้างนะครับทรงเดิมโซนิกนะครับผม ทรงเดิมโซนิกนะครับมันก็คือ ตัวเดียวกับ ทรงของติดรถเลยนะครับก็คือมันจะมีน็อตหูจับพัดลมนะครับสองข้างเลย แล้วก็ตัวใส่เซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง อันนี้ก็รูอะไรก็ตรงสเปคเท่ากับของเดิมเลยนะครับ หูบนที่จับก็เท่ากันเลยนะครับผม นี่นะครับคือหม้อน้ำตัวนี้นะครับเป็นหม้อน้ำสร้างแต่เป็นทรงเดิมมันเหมาะสำหรับพวกที่อยากใส่ ชุดสี ครบนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ครบพัดลมอะไรทุกอย่างครบไอ้นี้ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้แบบเดิมๆเหมือนกับของติดรถนะครับผม มันจะ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ใครที่ใส่เป็นหม้อน้ำของ CBR หม้อน้ำสร้าง มันก็จะดีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่าหน่อยนึงนะครับเวลาเราใส่ไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์นี้นะครับมันก็จะไม่ เขาเรียกว่า ปิดไม่ได้นะครับผม มันอาจจะยาวมานิดนึงนะครับก็คือ มันต้องเจาะไฟเบอร์บ้างหรือบางคนมีวิธีที่ไม่ต้องเจาะอะไรก็ได้นะครับแต่สำหรับผมนะครับผมเลือกที่จะทำเป็น หม้อน้ำ ทรงเดิมนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ถามว่าสวยงามแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่คนชอบนะครับเพราะว่าชิ้นงานของมันก็คือเหมือนกับ พูดยากนะครับมันเป็นอลูมิเนียมเหมือนหม้อน้ำทั่วไปนี่แหละครับผม จะถามว่ารั่วง่ายไหม รั่ว ไอ้นี่ผมไม่รู้นะครับต้องลองทดสอบดู แต่ทางร้านเขาก็บอกนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ เอาไปใช้แล้วเกิดอาการรั่วไม่ถึง1เดือนนะครับ ก็สามารถเคลมได้นะครับ ก็เขารับประกันมาแบบนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ แกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบตัวหม้อน้ำสร้างตัวนี้แล้วนะครับ เขาก็แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับซีลมาเรียบร้อยเลย ก็คือป้องกันตัว รังผึ้งนะครับเสียหาย นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวรังผึ้งมาก็ ปกติทั่วไปนะครับสวยงาม ถามว่า ชิ้นงานที่เขาทำมาเนียบไหมนะครับผมก็ดูแล้วมันก็เนียบพอสมควรนะครับ แต่นั่นแหละครับบางคนอาจจะไม่ชอบ หม้อน้ำทรงเดิมนะครับ อาจจะชอบเป็นหม้อน้ำ cbr หรือว่าหม้อน้ำ cb อะไรแบบนี้แหละครับ แต่สำหรับผมเลือกที่จะทำแบบเดิมๆนะครับก็เลยตัดสินใจเลือกมา มีฝาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับแต่เก็บงานข้างในก็ มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆอันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกทีนึง นี่นะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการประกอบชุดพัดลมนะครับ ชุดพัดลม แล้วก็ไปติดตั้งกับรถนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะครับเพื่อนๆโอเคครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ